ฮัลโหลทุกคนวันนี้จัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ Isuzu Mu X Iconic Navi หนึ่งจุดเก้า รถเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เท่ฝุดๆทุกคน รถปี สิบเก้า ยางปี ยี่สิบสอง นะจ๊ะ ยางชุดใหม่จัดให้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็เป็นรถ หนึ่งจุดเก้า นะคะ วัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า ขอเสียงหน่อยจ้า กระจังหน้านะคะ เท่ๆโครเมียมไฟ daylight มาให้ชัดๆ หล่อๆ เลยค่ะ โปรเจคเตอร์ด้านหน้า ตัดหมอกด้านล่างมาให้ครบนะคะ ซุ้มล้อเท่ๆ คันนี้ยางคุณภาพดีเดสโตนนะคะ พร้อมชุดแม็กนะคะ การยกเท่ๆหยอดแดงด้วยนะทุกคนเท่สุดๆเลย กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ กันศาสตร์มาให้ครบชุดมือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียม ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ และคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเท่ๆนะคะ จากค่าย Isuzu นั่นเองนะคะ พี่ MU-X นานๆมาทีแบบมาทีทีนี่แบบ มาแต่ละทีนี่แบบหล่อๆเลยทุกคนนะคะ นี่ ให้ดูกันรอบคัน นี่นะคะ มีกล้องหลังมาให้คิ้วโครเมียมด้านหลังเดี๋ยวเรามาเปิดท้าย ดูกันนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถปรับใช้งานนะคะ two in one นะคะ กับเบาะที่นั่งแถวสามได้เลยนะ พับราบลงไปได้นะจ๊ะดึงแล้วพับลงไปเลยนะ อันนี้พลอยถือกล้องอยู่อยากจะดึงลำบากนิดนึงนะคะ ก็จะมีแผ่นรองยางให้ครบชุดเลยนะคะน็อตทุกตัวมาให้เดิมๆนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนก็สบายใจได้นะ ตั้งใจคัดมาให้แบบนี้ทุกคันเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับภายในนะคะของที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะ แถวสองนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังที่ตัดเย็บนะคะ ให้ดูดีไซน์ให้ความสปอร์ตไปนะคะ นี่นะคะ จอกลางนะคะมาพร้อมกับ นี่นะคะให้ดู จอกลางคือใหญ่มากนะคะ อยู่ข้างๆกับช่องแอร์แบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็น Live Surround Sound ตรงนี้มาให้นะคะ นี่ปรับแรงลมกันได้เลยนะคะ ไฟส่องสว่างก็อยู่ตรงนี้แล้วนะทุกคนนะคะ ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะจ๊ะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่แบบว่ายังอยาก ได้รถครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นสาย Isuzu อยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็คงเอกลักษณ์นะคะ ของตัว MU-X ไว้อย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาขึ้นรถกันนะคะ เป็นคนขับกันบ้าง นี่ก่อนออกไปให้ดูก่อน เรามีปลั๊กนะคะ ชาร์จไฟนะคะ เสียบไฟได้เลยนะจ๊ะอยู่ตรงนี้ และสำหรับคันนี้ค่ะที่นั่งคนขับนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้านะคะ ได้แปดทิศทางเบาะก็จะเป็นชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยภายในคือโปร่งโล่งสบายสวยมากๆนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี สองพันสิบเก้า แอร์เย็นฉ่ำๆ ได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control รับสายได้นะคะ ปรับโหมดต่างๆได้ จะบอกว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยทุกคนนะคะ รถปี สิบเก้า ไมล์น้อยวิ่งไป หนึ่งห้าห้าหกสามเจ็ด นะคะ วิ่งไปแค่แสนกลางๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ book service ติดรถมาให้ รถประวัติดีๆ แบบนี้อุ่นใจได้สบายเลยนะคะนี่ตรงกลางนะคะก็จะได้จอที่เป็นจอ touch screen นะคะ ไปได้ทุกเมนูเลยกดปุ่ม Home นะคะ media ระบบนำทางโทรศัพท์นะคะ ได้หมดเลยโหมด Eco ขับขี่ก็มีนี่ค่ะ ปุ่ม Map นะคะก็สามารถกดนะคะ ระบบนำทางแบบนี้ได้ นี่นะคะก็จะเป็นระบบนำทางใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเขาเป็น Iconic Navi นั่นเองนี่นะคะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะฉ่ำมากนี่นะคะกดปุ่ม auto นะคะแอร์ก็จะปรับ auto ให้เรานะคะ มีจอแสดงผลตรงนี้ พร้อมการกดปุ่มนะคะ ที่ดีไซน์กลมๆตรงกลางเป็นเอกลักษณ์ของ MU-X มากๆเลย ปุ่ม Push Start นะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะทุกคน กุญแจมีให้ สอง ดอกเลยนะคะ รถสวยจริงๆคันนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หมื่นสามพัน บาทนะคะ นี่มีกล้องนะคะ แล้วก็กระจกหลังนะคะ ตัดแสงรบกวนแบบ automatic ด้วยนะคะฉ่ำๆสวยๆ บอกแล้วว่าคัดมาต้องคัดมาให้ดีที่สุดนะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะเพื่อนประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะ ได้รถปี สิบเก้า ด้วยผ่อนเพียง หมื่นสามพัน แบบฟรีดาวน์เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรถครอบครัวนะคะ ค่าย Isuzu คันนี้ตอบโจทย์มากๆ MU-X Iconic Navi นะคะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะคะ อีกหนึ่งคันที่จัดมาให้นะคะ และคันนี้ค่ะ